สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆคนและทุกๆโรงเรียนนะคะวันนี้นักเรียนบอกว่า หนูเรียนภาษาไทยติดกันอีกแล้วเพราะว่าหนูเพิ่งเรียนไปเมื่อชั่วโมงที่ สาม ยากมากด้วยยากไหมคะ ยากเห็นไหมคะเด็กๆบอกยากยากแล้วเด็กๆต้อง ตั้งใจ มองมาที่คุณครูพยัญชนะไทยของเรามีกี่ตัว เยี่ยมมากเลยเห็นไหมคะไม่ยากเลยจำได้แล้วว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ตัว แบ่งออกเป็นกี่หมู่ สามหมู่อักษร อักษรกลาง อักษรสูงและ อักษรต่ำเห็นไหมคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยแล้วถ้า คำก็จะเกิดจากอะไร พยัญชนะ ผสมกับ สระก็จะได้ คำขึ้นมาแล้ว นะคะ คำเกิดจากพยัญชนะบวกสระ แล้วประโยคเกิดจากอะไร คำนำมา เรียงกันจะมีอะไรเป็นมีประธานกริยาและกรรมไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปจำถึงขนาดนั้นเพราะเราอยู่แค่ป หนึ่ง จำให้ได้ว่านำคำมาเรียงกันก็จะเป็นประโยคแล้วพร้อมไหมเอาพร้อมแล้วเรามาสนุกสนานกับเสียงเพลงก่อนดีกว่ายืนขึ้นเลยค่ะ
ฝนตก
อ้าวฝนตกแล
ยามฝน้หลั่งมาน้ำท่าเต็มทุ่ง
ว
เห็นไหมคุณลุงจูงควายไปนา สองแรงแข็งขันช่วยกันไม่ช้า ทำไร่ไถนาปลูกข้าวเลี้ยงเรา
อ่าเห็นไหมคะจะได้ไม่ง่วงนอนไม่ซ่อนตาดำ
ฝนตกสุยสุยเจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง ครุงคริงครุงนั่นลุงเขาจูงไปเอง ยามนี่แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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 เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า ฝนตกสุยสุย เจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง กรุงกริงกรุงนั่นลุงเขาจูงไปเอง ยามนี้แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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 เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า
อ่ายักย้ายใส่สะโพกค่ะ เยี่ยมมาก
ฝนตกสุยสุยเจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง กรุงคริงกรุงนั่นลุงเขาจูงไปเอง ยามนี้แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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 เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า
คุณครูว่ากลุ่มที่สองและนักเรียนปลายทางไม่ซ่อนตาดำแน่เลยเพราะทุกคนเคลื่อนไหวกับเสียงเพลงหมดเลย แล้วกลุ่มที่หนึ่งล่ะลูกไม่ยอมแพ้เหมือนกัน เอาตบมือให้ตัวเองดังๆเลยเยี่ยมทุกคนเลย เอาละค่ะเรามา ทบทวนพยัญชนะไทยก่อนดีกว่าเมื่อเช้าคุณครูนันทริกาก็ทบทวนไปแล้วดูสิคะว่าเด็กๆจะจำได้ไหม พร้อมแล้วเตรียมสั้นๆหาหาปิดตาให้มิดเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญาปิ้ง อุ้ย อุ้ยพี่นางฟ้าแกล้งคุณครูแน่ๆเลย